มีอะไรที่มาใหม่นะคะทุกคนนี่เลยอู้ก็คือว่ารถทุกคันในเมืองนะคะจะไม่มีหลังคาค่ะ
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะปอจะมาบอกข่าวที่เรียกว่าเอ้ยจริงหรือไม่จริงนะเออคือตอนนี้นะคะ เกมซากุระเนี่ยเขาก็มีอัปเดตมาแล้วนะคะ แต่ว่าอัปเดตอันนี้เนี่ยคือเราเนี่ยจะต้องโหลดเองนะคะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะต้องลง mod เองนะคะ ทุกคนโอ้โหกว่าปอเนี่ยจะทำได้เนี่ยทุกคนก็ค่อนข้างยากแล้วก็งงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยก็ทำได้นะคะผม นี่แล้วก็เราเนี่ยก็มาในธีมของสีม่วงอีกแล้วนะคะ คือทำไมช่วงนี้เนี่ยปอเนี่ยค่อนข้างอินกับสีม่วงมากๆเลยนะครับผม โอ้ยทุกคนเห็นไหมคะว่าแฟนเราเนี่ยมีความใส่แว่นดำด้วยนะ อุ๊ยนึกว่าหล่อมากมั้ง <laughs> เอาละค่ะที่รักคะคุณพร้อมหรือยังเอ่ยที่รักครับผมพร้อมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วน่ะงั้นก็ไปค่ะทุกคนค่ะไปดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรที่มาใหม่นะคะทุกคน <laughs> บอกเลยว่าว้าวแน่นอนนะคะ นี่เลย ที่รักนี่คุณซื้อรถคันใหม่เหรอคะเนี่ยใช่แล้ว ก็คือว่ารถทุกคันในเมืองนะคะจะไม่มีหลังคาค่ะจะเป็นสไตล์แบบนี้หมดเลยนะคะคืออารมณ์เหมือนกับว่าเป็นรถเปิดประทุนนะคะทุกคนเป็นไงเป็นไงไฮโซไหมล่ะคะที่รักคะอุ้ยก็แง่ละค่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนว่าบ้านของเราเนี่ยก็คือจะเหมือนกับบ้านรุ่นพี่เลยนะคะไปดูกันค่ะโอ้นี่ไง ว้าวดูสิคะรถปอเนี่ยมันดูแพงขึ้นเยอะเลยนะพอแบบว่าไม่มีหลังคานะคะฮู้ สุดยอดไปเลยเอาล่ะค่ะเดี๋ยวปอเนี่ยจะพารถของเรานะคะไปเปลี่ยนสีกันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะมาเล่นธีมสีม่วงกันนะคะที่รักคะพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วครับผมงั้นก็ไปค่ะ ไปดูกันดีกว่าอ้าวขึ้นไม่ได้มาอุ้ยอุ้ยโคตรเท่เลยอะเท่ไหมในเมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม เอาล่ะเราจะไปกันที่ร้านอะไรนะร้านเปลี่ยนสีรถนะคะเอ๊ะแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะทุกคนอ๋อนี่ไงโอ้โหอยู่ข้างๆเราเลยนะคะเอ่มเปลี่ยนสีนะคะโอเค ไปค่ะไปดูกันนะครับผมนี่ไง ปึ๊บนี่ที่รักสวยไหม ว้าวคุณ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเงินฟรีๆเลย โอ้ทุกคนดูดิเฮ้ยคือแบบว่าสีม่วงคือแบบดีงามมากๆเลยนะ ไปไปไปเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะที่รักค่ะโอ้โหวันนี้คือแบบโคตรซิ่งอ่ะ นี่แล้วก็ เบรกนะคะแล้วก็ทำการเลี้ยวขวาบ้านเราคือต้องเลี้ยวขวาเท่านั้นนะจ๊ะใช่ป่ะเอ้าผิดทางเหรอเอ๊ะบ้านเราอยู่ไหนวะ โอ้ยโอ้ยก็คือมีความหลงทางนะคะทุกคน อ๋อแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะนี่เลยอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผมนี่ปึ๊บเราจะจอดตรงไหนดีล่ะคะพี่รักเอาเป็นว่าจอดแถวนี้แล้วกันเนาะโอเคค่ะปึ๊บรถโคตรสวยเลยอะแล้วก็เอาคันนี้นะคะไปเป็นสีเหมือนเดิมค่ะทุกคนไปกันดีกว่าค่ะที่รักฉันว่านะคะ ฉันน่ะชอบรถที่ไม่มีหลังคาแบบนี้มากกว่าน่ะเพราะว่ามันดูไฮโซดีเนาะเออดูเป็นสาวแบบว่าสาวแซ่บอะไรอย่างงี้นะคะว้ายโอ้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 ยขอโทษค่ะขอโทษ ให้ตายเถอะ แล้วก็เอิ่มเลี้ยวขวานะคะทุกคนค่ะ มาเป็นสีกันนะจ๊ะทุกคน นี่เอาเป็นสีนี้เลยจ้าเป็นไงโคตรซิ่งโอ้โหทุกคน <laughs> เมื่อกี้คือปอก็ไปชนมานะคะดูดิรถหน้าบูเลยอะหน้าบูหน้าบู <laughs> จะรอดไหมเนี่ยวันนี้นะคะคือปอเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าขับรถในเกมไม่เก่งเลยนะทุกคนคือแบบต้องฝึกเยอะเลยนะ แล้วก็ทำการอื้อเลี้ยวโอ้โหเป็นไงดิฟโชว์ไว้นะ เอาละครับผม นี่ที่รักเป็นไงเป็นไงรถเรา นี่เขาเรียกว่ารถคู่นะคะผมเป็นยังไงล่ะคะทุกคนสวยไหมโคตรสวยเลยที่รักคะลงมาหน่อยค่ะเดี๋ยวปอนะคะจะพาแฟนเนี่ยไปที่ร้านขายรถนะคะโดยการขับจักรยานไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเราเนี่ยเงินจะหมดนะคะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแม่คะยังไงก็หนูขอยืมเงินคุณแม่ก่อนแล้วกันเนาะนี่เลยค่ะปึ๊บ ปึ๊บฮ่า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 แล้วเราก็ได้เงินมานะคะหนึ่งหมื่นเยนเลยนะคะ <laughs> โอ๊ยตายแล้วค่ะ รู้สึกผิดที่แบบว่าขโมยเงินคุณแม่มานะคะแต่ว่ามันจำเป็นไงเอาละค่ะเสกจักรยานมากันดีกว่านะคะที่รักค่ะนี่เลยค่ะขี่อันนี้แล้วกันนะคะเฮ้ยไม่ใช่ นี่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 ไปค่ะคุณค่ะตามมาเลยโหแล้ววันนี้จะถึงไหมเนี่ยที่รักคะถึงสิฮะที่รักคะตามมาเลยนะคะอยู่ตรงนี้เลยค่ะคือไม่ไกลเลยนะขับมาคือเจอเลยนะคะทุกคนมาเร็วมาเร็วมาเร็วที่รัก วู้ฮู้วู้ฮู้ นี่เลยที่นี่เลยค่ะโอ้เพราะว่าที่นี่นะคะมันเป็นบริษัทของพ่อฉันนะคะเนาะ ไปค่ะถึงแล้วนะคะทุกคนอุ๊ยแต่ว่า ให้ตายเถอะค่ะพนักงานหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ <laughs> ที่รักคะลงมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวเนค่ะลงมาเลยค่ะคุณ ไหนคุณอ๋อโอเคอุ้ยจักรยานปิว เอาคุณคุณขึ้นมาสิ ฮัลโหลที่รักคะขึ้นมาเลยค่ะ เอาแล้วคุณจะมาเดินชนทำไมเนี่ยเดี๋ยวรถพัง คือแฟนปอเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนอุ้ย รถมันแรงมากๆต้องขับแบบว่าอย่างระมัดระวังเลยนะคะโอ้โหรถแรงมากจริงๆโอเคโอเค โอเค ค่อยๆขับเข้าไปนะคะผม นี่เออเป็นยังไงล่ะจ๊ะโอ้โคตรสวยอะ ได้เวลาขับกลับบ้านกันแล้วเด้อ อันนี้คือเราก็ไปขโมยเขามานะคะ <laughs> เฮ้ยเบรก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  อุ้ยหน้าบูหน้าบูหน้าบูหมดแล้วค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว จะพังไหมวันนี้คือแบบว่ามันขับยากอะ่ะมันแรงเกินไปอ่ะเนาะเอ้ยเบรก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 เออแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะทุกคน นี่โอ้ แล้วเราก็ได้มาอีกคันนึงแล้วนะคะผมเป็นไงทุกคนสวยไหมสวยมากเลยค่ะเอแต่ว่าปอนเนี่ยอยากได้อีกคันหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> เราไปขโมยกันดีกว่านะคะเดี๋ยวปอเนี่ยว้าไปก็ได้เนาะจะได้แบบว่าง่ายๆนะคะฉันจะมาเอาคันไหนดีนะจะเป็นคันซ้ายคันกลางหรือว่าจะเป็นคันขวาดีคะแต่ปอชอบคันนี้นะคะมันดูเป็นผู้ดีผู้ดีนะคะโอเคค่ะสุดหล่อเดี๋ยวฉันน่ะเอาคันนี้เนี่ยไปขับเล่นก่อนแล้วกันนะยังไงก็ฝากบอกคุณพ่อฉันด้วยนะคะเนาะบ๊ายบายจ้าทุกคน <laughs> เราก็ได้รถมาแล้วนะคะผม โอ้ยคันนี้คือแบบแรงเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะคะโอ้โห โอ้ยเกือบชน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยแรงมาก คันนี้คือแรงจริงๆปึ๊บ ปึ๊บนี่อุ้ยเอาแฟนตามมาได้ไงเนี่ย <laughs> ที่รักคุณตามฉันมาเหรอคะใช่แล้วคะผมไม่อยากห่างคุณน่ะอืมพูดจา น่ารักขนาดนี้นี่ฉันโอ้ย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 หน้าบูเลย แรงมากรถโคตรแรงเลย โอ้ my god โอ้ my god คือต้องค่อยๆกดเร่งอ่ะอันนี้คือปอใช้เมาส์เล่นนะคะทุกคนค่ะก็จะแบบว่าบังคับยากนิดนึงนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะนี่เลยอุ้ยถึงบ้านแล้วครับผมนี่นี่นี่โอ้ ธีมสีม่วงวันนี้เนี่ยคือแบบโคตรปังอ่ะ ปังจริง จุ้ง เป็นไงปังไหมโคตรปังเลยอ่ะคุณ อุ้ยฉันชอบค่ะ มีความชอบโทนนี้อุ้ยอะไรอ่ะบั๊กอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมีความชอบโทนสีม่วงมากๆเลยนะคะทุกคนคะเป็นไงแซ่บปะเดี๋ยวนะปอขอปรับหน้าก่อนที่รักคะที่รักชอบโทนนี้ไหมคะผมก็ชอบครับทุกคนว่าคันไหนเนี่ยที่ดูสวยที่สุดนะคะแต่ปอว่าหน้าคันที่ดูสวยที่สุดเนี่ยต้องเป็นคันนี้เลยค่ะอุ้ยดูดิเป็นรถยนต์ที่อยู่ในความฝันของปอเลยนะคะมันคือ Lamborghini ป่ะใช่ไหมอุ้ยหูยพอปอเนี่ยเอามาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเนี่ยคือบอกเลยว่าสวยกินใจมากๆเลยนะคะผมแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบคันไหนเอ่ยก็คอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะวันนี้นะคะปอก็มาเพียงเท่านี้นะคะนี่คือเป็นการอัปเดตที่เราเนี่ยจะต้องลง mod เท่านั้นนะคะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน